ลูกกบของเรานะครับ รุ่นแรกของปีนี้ นะครับ เยอะเลย อันนี้เพาะในบ่อดินนะครับ เราทำบ่อดินเพาะให้เขา อายุหนึ่งเดือนนะครับ อายุหนึ่งเดือน อีกสัก สิบห้าวันก็จะเริ่มออกขานะครับ เยอะมากเลย เราเลียนแบบธรรมชาติให้เขานะครับเนี่ย ถ้าเพาะในบ่อปูนอากาศมันร้อนแล้วก็มัน ไม่ ออกตัวนะครับ คอยติดตามนะครับ DK ฟาร์มกบครับ สวัสดีครับ